นี้ อาจารย์สั่งหินมาถมทางนะคะ เนื่องจากว่าฝนตกหนัก สภาพหนทาง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางจุดก็เละนะคะ วันนี้ก็เลยมีน้องๆสามเณรนะคะ มาช่วย เกลี่ยหิน แม่ชีก็มาช่วยด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ขอบันทึกภาพน้องๆเก็บไว้ก่อนว่าน้องๆได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกับทางวัดบ้างนะคะ ในขณะที่มาบวช มีสามเณรคิวทั้งสองคิวเลยนะครับ คิวเล็กคิวใหญ่ ทั้งสองคิว ชื่อคิวเหมือนกันเลย ขยันขันแข็งนะคะ เณรน้อย ช่วยงานพระอาจารย์ช่วยงานแม่ชีได้ดีมากเลย ตั้งแต่มาบวช ถึงเวลาเล่นก็เล่นตามประสาเด็กๆนะคะ แต่พอถึงเวลาทำงานก็จริงจังมากเลยนะคะ ทำงานดีเหมือนกับผู้ใหญ่เลย อีกสามเณรต้นกล้าไปไหนเนาะวันนี้
กวาดยังไม่เสร็จ
กวาดใบไม้ยังไม่เสร็จเลยไม่ได้มากับเพื่อนช้ากว่าเพื่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ชีจะไปช่วยน้องๆสามเณร ทำงานก่อน เดี๋ยวเณรน้อยมาแม่ชีเอาเปรียบ เก็บภาพไว้ให้ก่อนนะ ว่าระหว่างที่อยู่ที่วัดนี้ทำอะไรบ้าง ส่งคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ได้ ดูได้เห็นได้ชื่นชมความสามารถของสามเณรน้อยนะคะ มาบวชไม่ได้มาบวชเล่นเฉยๆนะคะ ช่วยงานวัดช่วยงานพระอาจารย์ช่วยงานแม่ชีดีมากเลย ดูนะคะโอ้ทำงานเหมือนผู้ใหญ่เลยค่ะ เห็นเด็กตัวแค่นี้ไม่ธรรมดานะคะ เด็กน้อยบ้านนอกนี่ทำงานเก่ง หนักเบาเอาสู้ เด็กในเมืองก็เก่งนะคะ ไม่เกี่ยวกับว่าใครอยู่บ้านนอกใครอยู่ในเมืองอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่านะคะ บางทีอยู่บ้านนอกขี้เกียจก็มีเลย อยู่ในเมืองก็เก่งทุกอย่างก็มีนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่สถานภาพของบุคคลคนนั้น บรรยากาศดีมากเลย ทุ่งนาเขียวขจีเมื่อคืนฝนตกหนัก แต่น้ำมันแห้งเร็วนะคะ เพราะตรงนี้มันเป็นพื้นที่สูง ถ้าเป็นแถวอีสานก็เรียกว่าโคกนะคะ เป็นป่ากลางโคกกลางไร่กลางนา ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ แถวนี้จะเป็นไร่สลับกับทุ่งนานะคะ บางที่ก็เป็นทุ่งนาปลูกข้าวทำนา บางที่ก็เป็นไร่ปลูกมัน ถ้าถ้าอย่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไร่ปลูกมันสำปะหลัง แต่ถ้าพอมาตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนา ทำนา เก่งจังเลยสามเณร แล้วนั่งดูแล้วหนึ่งองค์
เดี๋ยวมา
นี่พระอาจารย์มาช่วยนะคะ
โอ้ยพอดี เพื่อนมาพอดี
เพิ่นเพิ่นมาอย่าง
เฮ้ยมามามาเฮ็ดหยัง
โอ้ <laughs> มามามาซอยกัน เอาคนละเทียสองเทีย ทำบุญร่วมกัน
เป็นหยังคือเอาใส่น้อยเถอะ
เอาเงินมาที่ล่ะ
อ่า คนละครั้งสองครั้ง วันนี้มีโยมมาช่วย
หลายแล้ว
คนละนิดคนละหน่อยก็ได้บุญนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวจะพันมาใส่
อาจารย์ก็เฝ้าเรือเขามาดำอีกที
เอาตรงกลางมาทั้ง ตรงกลางไม่ค่อยได้ใส่มันทั้งที่
ไม่ขาด
รถแห่งความหนัก แห่งความจริง
ไปแกตั้งหน้ารถกัน
เขาพระมาเกิดมาเกิด
แกตั้งคนมัน